ประสบการณ์ 10 ปีที่ผ่านมานะครับจากการที่เป็นคุณหมอที่ดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแตกนะครับพบว่าช่วงแรกๆเนี่ยนะครับคนที่เป็นโรคแบบนี้เนี่ยมักจะเป็นวัยอายุประมาณสัก 60-70 เนาะช่วงหลังๆมา 10 ปีเนี่ยครับอายุลดลงครับประมาณสัก 40 กว่าๆ 50 กว่าๆเนี่ยกันหลายรายเลยครับเพราะเหตุปัจจัยหลายอย่างนะครับที่คุณอาจจะไม่รู้หรือรู้แล้วอาจจะนิ่งนอนใจไปวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าสิ่งที่คุณควรรู้ 4 อย่างของคนที่วัยประมาณสัก 40 หรือ 50 กว่าๆและเป็นโรคโลหิตสมองแตกเนี่ยมีอะไรบ้างครับ โดยในอย่างแรกนะครับได้แก่โรคความดันโลหิตสูงครับหลายคนอายุ 40 ฟัง โรคความดันส่วนมากเป็นในผู้สูงวัยไม่ใช่เหรอใช่ครับแต่ว่าโรคความดันโลหิตสูงนั้นเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยหลายอย่างครับโดยเฉพาะช่วงสัก10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยอาหารการกินโดยเฉพาะอาหารพวกที่เป็นของทอดของมันหรือแม้กระทั่งของเค็มทั้งหลายที่เรากินโดยไม่รู้ตัวเนี่ยจึงทำให้คนวัยสัก 40-50 เนี่ยรับประทานของเหล่านั้นเยอะขึ้นนะครับและสุดท้ายส่งผลให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงมากขึ้นครับ และที่สำคัญนะครับโรคความดันโลหิตสูงครับกว่า 90% ของผู้ป่วยไม่มีอาการอะไรเลยครับถ้าคุณไม่ไปวัดความดันแบบไปทำฟันแล้ววัดความดันหรือว่าไปพาญาติไปตรวจที่โรงพยาบาลหรือที่คลินิกและขอเขาวัดความดันด้วยเนี่ยคุณก็จะไม่รู้เลยว่าความดันคุณสูงและสุดท้ายครับทำให้คนที่วัยอายุน้อยๆ 40-50 ประมาณนี้ครับชะล่าใจและละเลยไปว่าฉันเป็นโรคความดันโลหิตสูงหรือเปล่าและความดันโลหิตสูงนั่นแหละครับที่คุมไม่ดีส่งผลโดยตรงทำให้โลหิตฝอยในสมองแตกได้ครับ ข้อต่อมานะครับคือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือของมึนเมาทุกประเภทครับแน่นอนครับคนวัย 30 40 50 อาจต้องมีการสังสรรค์เลี้ยงฉลองหรือว่าเข้าสังคมบางอย่างซึ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นคือจุดเชื่อมครับดังนั้นบอกเลยว่าเครื่องดื่มตัวนี้ครับกินไปนานๆแล้วเนี่ยมีโอกาสทำให้ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดสมองนี่หายไปและทำให้ความดันคุมไม่ดีและเป็นต้นเหตุครับทำให้โลหิตฝอยในสมองแตกได้ดังนั้นเนี่ยต้องเตือนกันตรงๆนะครับว่าถ้าไม่จำเป็นขอให้เลี่ยงครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทครับ ในข้อ3นะครับก็คือว่าหลายคนเนี่ยนะครับทานปลาน้ำจืดแบบดิบๆครับหรือว่าทานหอยนะครับเช่นหอยโข่งหอยจุ๊บหอยเชอรี่ที่แบบไม่สุกหรือแบบดิบๆเนี่ยซึ่งในนั้นเนี่ยนะครับมีพยาธิบางตัวที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับสามารถไชขึ้นสู่เนื้อสมองได้โดยตรงและถ้ามันไชไปสู่หลอดเลือดแดงใหญ่หรือหลอดเลือดแดงฝอยก็ส่งผลนะครับให้คุณเนี่ยมีโลหิตฝอยในสมองแตกได้ครับ ดังนั้นนะครับอาจจะขัดใจวัยอายุ 40-50 นิดนึงนะครับแต่แน่นอนการกินแบบสุกๆดีที่สุดนะครับ และในข้อสุดท้ายนะครับใครที่เคยมีอาการเหมือนมีเสียงฟู่ฟู่ดังในหูหรือในหัวโดยเฉพาะเวลานอนหลับครับเวลาทุกอย่างเงียบหมดมีแต่เราคนเดียวที่ได้ยินเสียงตัวเองครับและมีเสียงดังฟู่ฟู่และเสียงนั้นเป็นจังหวะเดียวกับอัตราการเต้นของหัวใจแบบนี้ครับคุณต้องระวังว่าอาจจะมีขยุ่มของหลอดเลือดแดงกับหลอดเลือดดำในสมองเนี่ยมันชนกันนะครับโดยที่ชนกันแบบผิดปกติเรียกขยุ่มของหลอดเลือดนี้ว่า AVM ครับซึ่งมีโอกาสอันนี้เนี่ยในอนาคตอาจจะทำให้เกิดจุดตรงนี้เนี่ยมันเกิดหลอดเลือดแตกเลือดซึมและสุดท้ายคุณกลายเป็นผู้พิการได้ครับ โดยภาพรวมนะครับแม้ว่าเราจะอายุ 40 50 นะครับหรือแม้กระทั่ง 30 ก็ตามนะเราดูเหมือนจะยังแข็งแรงอยู่แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลยร่างกายเราจะเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆครับเมื่อเราอายุเยอะขึ้นดังนั้นนะครับการตรวจร่างกายประจำปีการสังเกตอาการที่ผมได้แจ้งไปและปรับพฤติกรรมบางอย่างให้เหมาะสมครับก็จะช่วยลดโอกาสการเป็นโรคโลหิตฝอยสมองแตกได้อย่างมากเลยครับ